เรียกว่าเป็นหนังไทยคุณภาพอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ให้แง่คิดอย่างดีค่ะสำหรับอุโมงค์ภาเมืองนะคะ ซึ่งหลังจากที่พิธีกรฝีปากกล้าอย่างวูดดี้ได้ชมแล้วก็ถึงกับต้องขอจัดรอบฉายพิเศษ พร้อมกับเปิดเวทีเสวนาขึ้นในหัวข้อ อุโมงค์ภาเมืองให้อะไรกับชีวิตมนุษย์ในปัจจุบัน โดยงานนี้ค่ะก็มีผู้กำกับและนักแสดง รวมถึงเหล่าคนดังทั้งหลายนะคะ ที่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
ปัจจุบัน
ข้อเขาเรียกว่ามีเหตุผลตอบกับตัวเอง
คือมนุษย์เรามีเหตุผล
ก็หลังจากที่ดูภาพยนตร์เรื่องอุโมงค์ภาเมืองแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะจัดรอบพิเศษ ตอนแรกให้พนักงาน Woody World ทุกคนได้ดูก่อนว่าหนังเรื่องนี้มันโดนใจผมมาก ผมชอบทุกอย่าง ผมชอบเพลง ผมชอบนักแสดง ผมชอบความไม่เป๊ะของหนังเรื่องนี้ ผมชอบความไม่100%ของมัน แล้วผมก็ชอบความที่ ดูแล้วมันเหมือนเป็นกระจกที่สะท้อนให้เรามองตัวเราเองอยู่ทุก ๆ นาที เพราะว่าหนังเรื่องนี้บางทีคนจะตีความไปเยอะมาก หรืออาจจะไม่ get ผมก็เลยคิดว่าดูเสร็จปุ๊บก็มาเสวนากันต่อ ผู้กำกับเองก็ได้มีโอกาสฟังจากคนดู คนดูเองก็ได้มีโอกาสถามคำถามกับผู้กำกับ
ถ้าดูกันสบายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเนี่ยหนังจะสอนอะไรหลายอย่าง คล้ายๆกับคุณวูดดี้เนี่ยชอบเมื่อคืนนี้ได้ดูคุณวูดดี้พูด ว่าดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนได้ดูได้ฟังธรรมะแบบง่ายๆใช่ไหมฮะ
ครับใช่เหมือนเข้าวัดครับ
บางคนคิดว่าดูยากครับเพราะว่าเห็นแบบว่าดูจริงจังดูแบบว่าดูมีอะไรที่ต้องคิดเยอะอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเพราะว่าเราไม่ต้องคิดอะไรเลยครับคือเดินเข้าไปในโรงแล้วก็
เออ ใช่ฮะ
ไปรับจากตัวหนังเองอะไรเงี้ยคือไม่ต้องไปคิดเยอะอะไรเงี้ยครับคือเข้าไปแบบโล่งๆเลยฮะ
ครับ
คือถ้าเปรียบเรื่อง ภาพยนตร์นี้เป็นวัดน่ะ มันไม่ใช่วัดแบบเข้าไปเคร่งกันนักหนาหรือว่ามีสมภารดุๆนะไม่เลยสมภารตลกซะด้วยซ้ำไป
งานนี้ใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ชมหนังอุโมงค์ภาเมืองนะครับ แนะนำเลยครับให้รีบไปตีตั๋วเข้าชมกันนะ จะได้รู้นะครับว่าจะได้แง่คิดดีๆ กลับไปใช้อย่างที่การันตีหรือเปล่านะครับ
ตัวกูของกูหรือว่าการ